ไม่กล้าไปตรวจในช่วงแรกถามรินว่าจะดูแลยังไงนะ จริงๆรินก็แนะนำให้ไปตรวจว่าอยู่ในกี่บวกนะคะ เพราะไม่มีหนึ่งบวกสองบวกสามบวกเนาะ ดังนั้นถ้าเราบวกเยอะๆเราก็ต้องดูแลเร่งด่วนนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราบวกน้อยๆเราก็ปรับอาหารปรับพฤติกรรมไปก่อน แล้วก็ต้องไปค้นสาเหตุที่แท้จริงว่าโปรตีนรั่วมาจากอะไรหลายๆเคสก็เจอในเรื่องของ เอส แอล อี เนาะ ก็จะต้องดูแลในเรื่องของการลดการอักเสบกินยากดภูมิใดๆต่างๆมากมาย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูแลเสริมในระหว่างนี้ แล้วก็อยากจะปรับสมดุลร่างกายไปด้วยนะ หลายๆเคสก็ไปตรวจมาแล้วรู้แล้วแหละว่าเป็นระยะไหนคุมอาหารแล้วโดยใช้คู่มือกินอย่างไรให้ไตฟื้นร่วมด้วย บวกกับทานสารอาหารที่ชื่อว่า mozuku เพิ่มเติม อันนี้เป็นสารอาหารที่รินดูข้อมูลในเรื่องของสารอาหารมาครบถ้วนแล้วนะคะ มีงานวิจัยรองรับช่วยในเรื่องของการชะลอเซลล์เสื่อมต่างๆนะ mozuku ก็ช่วยได้ดีเป็นตัวเลือกต้นๆเลยนะคะ ที่รินมั่นใจว่าปลอดภัย
mozuku ฟูคอยแดน ช่วยไตเสื่อม ไตดีขึ้น ลดการอักเสบ ฟองปัสสาวะลดลง ถ้าคุณกำลังมองหาทางเลือก mozuku อาจเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณจะไม่มองข้าม ไม่มีใครบอกได้ว่าสิ่งไหนดีที่สุดสำหรับเรา จนกว่าจะได้ลองเอง สุขภาพดีขึ้นได้ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญฟรี